ไม่จะเอาเบียร์มาให้ผู้ชายก็ได้นะ ผู้สาววันโรงเรียนเขายังไม่ได้สำเร็จข้อแข่งเลยแก จักปีแล้ว ยี่สิบสองปี ยี่สิบสองปีใหญ่ฟ้ามี มีหอยไป เอามีไป ตัวไม่เลย ที่ลาอยู่วันน้องเมฆสิ กูจักพี่ยูอยู่ ผู้สาวเขาอายอยู่วันน้องเมฆ ยี่สิบสองปีใหญ่ฟ้ามีมีหอยไป เอาอีกมันเป็นกระทั่งถึงตัว มึงขาดตา โอ้ย ว่าเป็นแต่มีผัวมีอย่างกูเหรอเออไปว่า ไอ้รอเพลงอย่างนี้มาสู เออสิรออยู่
เราให้พอดีครับแก้วให้ไม่ยืมเนื้อ
เพลงถึงต่อถึงต่อถึงต่อต่อต่ออ่ะถึงต่อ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  โดนใจวายคนละตาสร้างมันก็พักจังสร้างมันก็พักจังมันหัวในดอกเสียของชีวิตรับแม่ทางสลาย อยากเลยรุ่นก็พอให้กับจองผู้สร้างสมแม่ห้างสาวตะกุกเป็นเวลาเธอก็ตามที่จะทำผ่านมาก็เป็นประมาณใจดำ
เมื่อบอกมีบอกมีปัญหายัง
เออ ไม่มีที่ยืนสบายถ้าที่เป็นสิ่งที่สบาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีนี่ว่าเดียวนี่ทำไม
เอาจะไหนหญิง อีหยังต่อ เป็นเลยซื้อๆอยากแม่ได้บ่ อยากอยู่ นั่นจะรีบต้องกว่าเฮ้ย ไม่รู้ สู่วะ สู่กับเขาวะ โอ้ กระดาษไปยืนมา เบียร์กระดาษไปยืนมา นี่บอลดูมานั่งเหมือนเขาตกมวนไง เพราะว่าเราเป็นคนใจขาหล่อให้เขา น้องเบฟน้องเมฆน้องโอน้องนา
พี่พี่พี่น้องพี่น้องครับ
ครับผม
วัดรวมมาแล้วกำนันแพ้มามากหรอครับ
อย่ามาเลยพี่เหลีย ตอนนั้นแพ้มาเดี๋ยวก็ชิบหายไปหมด
เพราะอะไร
อย่ามาแอบ
พ่อจังไหนเขาก็ยากออกมา
เออคนงามเอ้ยกับเราคือเนาะจ้า
เคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะ
โอ้ยลา
เห็นจังสี่อะไรมันมีขายเหรอเด้อ
ให้มาลองขอบคุณกันคือคือเล่นคักเล่นแน่ครับ
มันสิเป็นอย่างไม่ได้คืนห้างเธอไหม เอาแต่สิปิดร้านแล้วแต่สิเป็นอย่างเหรอ ไม่ได้เรียนหรอไหม ให้คืนบ้านแล้วมันเป็นอย่างไม่มีปัญหาอย่างวะ
มาแล้วกันมาแล้วกันลูกเออครับยกแล้ว เพิ่นยังถืออยู่ได้ทั้งนั้นน่ะ
ผู้หัวส่งมาไม่ได้รู้ ลาเอ้ยมันเป็นพี่น้องเบิ่งก็ได้เด้อ เคยที่เจาะตรงในตายคนนั้นเรา ทาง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 หัวได้เดียวชีวิตรับไม่ห่าง เอาจากเราเมื่อมาเรื่องกันเพื่อแค่ค่ะ
แม่ บัตรแล้วเนี่ยกระดาษทิชชู่น่ะ
ไป
ยังเคยทอดกันกับเขา ให้คิดหอดกันเก่า ที่เคยทอดต้องทอดแท้ เป็นไอ ยังเคยเป็นโสดน้ำเขา เอิ้นชื่ออายเบาๆเธอยังโทร ก็บ่มีหลายมาจากเราหลังคนบ่มีคนต้องมาใจบ้างตาที่ยังไว้ตาเรื่อง ตั้งหลังหลังของมันก็ตั้งก็ได้ก็มียังให้เราแต่ก็เราเขามาใจ ยัง
ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณร้านส้มตำบาริสตอลองด้วยนะครับ อ่านบอกงามเลย ร้าน ตา หลอกนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณผู้จัดร้านนะครับขอบคุณเจ้าของร้านขอบคุณทีมงาน
ขอบคุณพี่เจมอาทิตย์นะคะที่ถ่ายทอดสดให้
พนักงานทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณพี่พี่นักดนตรีทุกคนของเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่ให้ เสียงที่หกลงพงศกรนะครับมาเป็นส่วนในการถ่าย เอ็ม วี ในวันนี้ครับดีใจมากๆนะครับมา enjoy กันนะครับผมขอบคุณมากๆแล้วก็สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ร้องในวันนี้ขอมอบให้กับคนโสดทุกคน